โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในบูธของ Kia นะครับผมที่งาน Motor Expo นะครับผมด้านข้างของจีตรงนี้เป็นในรุ่นของ The Kia EV5 รุ่น
แอร์ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจุดแตกต่างต่างๆของรุ่น
ได้
Air เนี่ยที่มันต่างจากรุ่นอื่นเนี่ยเดี๋ยวจีกับพี่โมเมจะพาไปดูรอบคันกันครับผมตัวรุ่น Air เนี่ยล้อแม็กจะเหลือแค่
โมเมค่ะ ใช่ค่ะ
18 นิ้ว
ใช่ค่ะแล้วก็รอบคันนะคะ
ครับผม
ตัวกันชนเนี้ยจะเป็นสีดำด้านนะคะ
รวมถึงตรงนี้ด้วยไหมเอ่ย
ใช่
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
ใช่ไหมครับ โอเคครับสำหรับภายในนะครับ รุ่น Air เนี่ยจะแตกต่างจากรุ่น Earth Long Range หรือรุ่น Top เนี่ยครับในเรื่องของตัวเบาะภายในเนี่ยจะเป็นผ้ากับหนังนะครับผม detail ก็จะมีสีนี้ภายในเป็นสีเดียวเลยในรุ่นนี้นะครับผมสำหรับก็ภายในเนาะ detail ก็จะเป็นอย่างที่จีบอกเลยก็คือ ตัวนี้จะเป็นแค่หนังผสมผ้าและมีสีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นสีเทาดำ
รุ่นนี้มีสีอะไรบ้างครับพี่โมเม
ถ้ารุ่นนี้เลยนะคะ จะมี Iceberg Green นะคะ แล้วก็มี Shell Grey มี Starry Black Night นะคะ มี Snow White Pearl แล้วก็มี Frost Blue ค่ะ
เป็นหนึ่งไฮไลท์ในงานของเรานะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นตัว Kia เป็นตัวรุ่น GT Line
ในเรื่องของรอบคันนะคะ ตัวนี้เราจะตัดเป็น two-tone นะคะ ระยะวิ่งตัวนี้จะลดลงมานิดนึงค่ะ
ลดลงนิดหนึ่งครับผมแต่ที่พี่โมเมบอกก็จะเป็นในส่วนของภายในมันจะเป็น two-tone เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ภายในเป็น two-tone
คร่าวๆประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปรุ่นอื่นกันต่อดีกว่าครับ GT Line เนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของชุดแต่งที่มันเป็น high gloss สีดำเงาใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นในเรื่องของชุดแต่งแล้วก็มีทั้งล้อแม็กที่เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ
อ๋อโอเคฮะ ครับผมแล้วก็ขนาดของ Kia EV9 นะ ค่อนข้างใหญ่เลยครับผมตัวนี้ detail ภายใน
ภายในก็เป็น two-tone เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับสำหรับราคาตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่โมเม
สำหรับราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 3,899,000 บาทค่ะ
นี่ฮะซึ่ง segment ตัวนี้จะเป็นตัวรถ 6 ที่นั่งไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ เป็น 6 ที่นั่งค่ะ เป็นพรีเมียม
ครับผม
SUV ค่ะ
อ๋อพรีเมียม SUV ภายใน two-tone มีความใหญ่ของซุ้มล้อที่มากขึ้นในส่วนของตัวล้อแม็กก็ขนาดใหญ่ขึ้น ระยะวิ่งน้อยลงครับผม แต่ว่าได้ในเรื่องของความหรูหราและความพรีเมียมความเท่เข้ามาแทน
ค่ะ ตัวนี้ จะเป็นขับ 4 All Wheel Drive ด้วยค่ะ ก็จะสามารถขับเคลื่อนได้
ใช่
4 ล้อเลยอิสระ
ครับผม โอเคเลย
ใช่ค่ะ
กระจังหน้านี่คือเป็นไฟ daytime ใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ค่ะ
ผมกระจังหน้าก็ค่อนข้างใหญ่เลยครับผม กระจังหน้าออกแบบมาสวยมาก
เป็นดีเซลค่ะเป็น
เกียร์
2.2 เทอร์โบ ถ้าเป็นแคมเปญในงานนะคะ จะรับสิทธิประโยชน์สูงสุดอยู่ที่ 400,000 บาทนะคะ
ใช่
รับประกันคุณภาพตัวรถ 5 ปีนะคะ หรือ 150,000 กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ
ซึ่งจริงๆ ตัวนี้คือตัว The Kia Carnival ตัวท็อปเลยใช่ไหมครับใช่ 7 ที่นั่งนะครับผม
ตัวท็อปเลยค่ะ ภายในของเรานะคะ จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ เข้าไปปุ๊บจะเป็นเกียร์กลมนะคะ เป็น แบบออโต้นะคะ
เบาะหนังก็เป็นสี two-tone
ทางด้านนี้จะเป็นจอ infotainment ลากยาวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ ทางด้านนี้ขออนุญาตนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นออกแบบเป็น piano black นะคะ ทำให้มีความเงาสวยแล้วก็ดูหรูหรามากขึ้น ตรงนี้เนี่ยจะเป็น Luxury 7 ที่นั่งนะคะ
ปรับไงอ่ะ
เบาะตรงกลางเนี่ยจะนวดได้นะคะ สังเกตได้เลยนะคะ
โหจริงๆแบบ
จริงๆแล้วเราสามารถเลื่อนเบาะจากด้านหน้าด้านหลังได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ตัวสูง ก็สามารถปรับเลื่อนถอยหลังได้นะคะ เพื่อให้legroom เนี่ยมีความกว้างขึ้น หากเป็นผู้สูงอายุนะคะ เราจะสามารถก้าวแล้วเข้าไปนั่งในรถได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าพื้นรถขนาบด้วยกันกับตัวคิ้วด้านข้างเลย
กว้างมากซันรูฟ2บาน
ใช่ค่ะเป็น2 บาน
ใช่ไหมโห ภายในกว้างมากและแถวที่3นะครับเป็นที่นั่ง3ที่นั่งแบบติดกันเลย
ยากนะ
ลักษณะอารมณ์ให้ feeling ของความเป็นครอบครัว
เป็นครอบครัว
เป็น family นิดนึงถ้าเกิดเรามีการเดินทางกันแค่4ท่าน ตรงนี้คือเบาะมันสามารถเลื่อนมาได้ไหมครับพี่โอเมตรงนี้
ใช่ค่ะเลื่อนไปข้างหน้าได้เลย
โอเคฮะ แล้วการเก็บของสามารถเก็บเป็นระนาบยาวได้แบบนี้เลย
ถ้าใครชอบแคมปิ้งนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะเช่นกัน เพราะว่าเกือบที่จะระนาบเดียวกันเลยนะคะมีความต่างกันแค่นิดเดียว
ว้าว ครับผม สำหรับราคาตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,990,000 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามีดอกเบี้ย 0% นาน 4 ปีนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่รับดอกเบี้ย 0% ก็จะมีส่วนลดให้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เรื่องค่างวดก็แน่นอนเลยว่าไม่ได้สูงมาก
ก็คือรายละเอียดแคมเปญเนี่ยมันมีหลายรูปแบบให้เราตัดสินใจหรือเลือกดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาหาพี่โอเมในงานของ Motor Expo ในบูธของ Kia ของเราได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันครับ